ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ อยากทำได้บ้างอ่าไปเรียนเอานะคะพี่เพราะว่าดาวก็มาดาวก็ไม่ได้เก่งหรอกนะ ดาวก็เข้าไปเรียนเอาเทคนิคการทำเขาจะมีให้หมดเลยในกลุ่มอะต่อให้เราเพิ่งเรียน TikTok มาใหม่ๆ เรายังเรียนไม่เป็นเรายังทำไม่เก่งนะทุกคนนะ ที่นี่เขาจะมีสอนให้หมดเลยนะทุกคนขอแค่ทุกคนเนี่ยอ่ามีสมุดปากกานะคะ ไปจดเอาเทคนิคการทำแล้วก็เอามาลงมือทำค่ะทุกคน ดาวเป็นนายหน้าให้กับแอป Shopping Droprich นะทุกคนนะก็ทำมาตอนนี้ก็อ่าจะสองปีแล้วนะทุกคนนะแล้วก็มีหลายๆคนมาทำได้กันเยอะแยะมากมายนะทุกคนนะไม่ว่าเราจะเป็นคนชั้นชาติอะไร เราจะอยู่ที่ในบนโลกใบนี้ขอแค่เรามีมือถืออินเทอร์เน็ตเราก็สามารถทำเงินให้กับแอปนี้ได้ทุกคนทำผ่านช่องทางไหนได้ทุกช่องทางค่ะทุกคนอ่าเราทำคลิปไม่เป็นเราไลฟ์สดไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เกี่ยวค่ะทุกคนไม่เกี่ยวเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยดาวมาดาวก็ไม่ได้รู้จัก TikTok นะทุกคนนะไม่ได้รู้จัก TikTok แล้วก็อ่าดาวก็ทำผ่านช่องทางต่างๆนั่นแหละทุกคนช่องทางแอปปีช่องทางที่เราถนัดนะทุกคนเอาตามที่เราถนัดนะทุกคนนะทุกคนไปเรียนเอาดาวจะมีช่องทางให้ไว้อยู่นะทุกคนนะหน้าหน้าเนี่ยหน้าหน้า TikTok ของพี่ดาวนะทุกคนนะบรรทัดที่สี่นะทุกคนนะไปที่บ้านสีเขียวแล้วก็บอกว่าขอเรียนฟรีวันนี้หนึ่งทุ่มนะคะเจ้าของบริษัทเขาก็จะมาสอนให้อีกแล้วนะทุกคนขอแค่เราเนี่ยมีเวลาวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะทุกคนนะอยากได้กำไรวันละเท่าไหร่ทีนี้เนี่ยทุกคนที่นี่รายได้มันไม่มีเพดานจำกัดนะทุกคนนะอยู่ที่เราขยันแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เอาไปลงมือทำนะทุกคนนะเราก็จะมาแบ่งปันในไลฟ์สดด้วยทุกคนแต่ว่าอยากรู้แบบละเอียดมากกว่านั้นทุกคนต้องไปเรียนรู้เอาเองนะทุกคนนะในกลุ่มเนาะเดี๋ยวดาวช่วยส่งกลุ่มให้นะคะ